คุณผู้ฟังเคยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วรู้สึกยิ่งแย่กับตัวเองไหมครับ วันนี้ครับผมมีวิธีจะช่วยทำให้คุณเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น มาแชร์ให้ได้ฟังกันครับ สวัสดีครับ และนี่คุณอยู่ใน Henry Ping Podcast Podcast Feel Friend ต้องขอสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม กับ subscribers ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ และคุณผู้ฟังหน้าใหม่ทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับ และผมในนามของ Henry Ping Podcast นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม และมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง เพื่อที่จะรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลง รับมือกับทุกเรื่องราว เรื่องดีและร้ายที่จะเข้ามาในปีนี้นะครับ และยังไงผมก็ต้องขอฝากช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Henry Ping Podcast ด้วยนะครับผม และจากข้างต้นที่ผมได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านะครับ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามแบบนี้ครับว่า ระหว่างดอกลิลลี่กับดอกกุหลาบ คุณผู้ฟังคิดว่าดอกไหนครับที่มีความสวยมากกว่ากัน และผมก็มั่นใจเหลือเกินครับว่าคำตอบของแต่ละคนเนี่ยคงจะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ มันขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนว่าเราชอบแบบไหน หรือบางคนอาจจะไม่ชอบสักแบบเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะชอบทั้งสองแบบ ขึ้นอยู่กับ เวลา ขึ้นอยู่กับสถานที่ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ณตอนนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีแบบไหนผิดหรือถูกแต่อย่างใดนะครับ แต่มันทำให้เราเห็นครับว่าความเป็นจริงเนี่ยของทุกอย่างเนี่ยครับมันไม่ได้มีอะไรที่จะสวยที่สุดหรือดีกว่ากัน แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมครับว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงชอบเปรียบเทียบกันจังเลย แต่อีกทางนึงครับก็ปฏิเสธไม่ได้จริงครับว่าโลกยุคใหม่สมัยนี้เนี่ยครับคนเราเนี่ยต่างใฝ่หาความสมบูรณ์แบบและจะขยับเพิ่มมาตรฐานให้ตัวเองเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จึงเป็นเรื่องธรรมดาครับที่เราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบในเรื่องของรูปร่างหน้าตาในเรื่องของความสำเร็จทรัพย์สมบัติหรือปัจจัยอื่นๆครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอีกครับที่เราจะชอบมองคนที่สูงกว่าเรา แล้วพอเราเนี่ยเปรียบเทียบอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อความภาคภูมิใจในตัวเองและต่อความเป็นอยู่โดยรวมของเราด้วยเช่นกันครับแต่ในมุมมองของผมเองนะครับ การเปรียบเทียบเนี่ยครับผมขอแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกคือการเปรียบเทียบกับผู้อื่นเพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกฮึกเหิมมีแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นส่วนแบบที่สองนะครับเป็นการเปรียบเทียบกับผู้อื่นแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยครับรู้สึกสิ้นหวังห่อเหี่ยวเหมือนเจอทางตันในชีวิตง่ายๆก็คือยิ่งเห็นยิ่งเปรียบเทียบยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองนั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะขอพูดถึง part ที่เรามักจะรู้สึกแย่กับตัวเองเมื่อเปรียบเทียบกับผู้อื่นนะครับ เริ่มจากวิธีแรกกันเลยนะครับก็คือเราอาจจะต้องนึกเสมอครับว่าทุกคนเนี่ยมีความงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วครับใช่ครับคนแต่ละคนเนี่ยมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันมีจุดที่เด่นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและจุดที่ต้องพัฒนาที่แตกต่างกันครับแต่ในความเป็นมนุษย์ในทุกคนนะครับย่อมมีความสวยงามอยู่เสมอคุณผู้ฟังลองนึกถึงดอกไม้สิครับคุณผู้ฟังคิดว่าดอกลิลลี่สวยไหมครับ มันสวยใช่ไหมครับ คุณผู้ฟังคิดว่าดอกกุหลาบเนี่ยสวยไหมครับ มันก็สวยอีกใช่ไหมครับ อ่ะแล้วลองเป็นดอกทานตะวันล่ะครับ คุณคิดว่าสวยไหมครับ มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงว่ามันก็คงจะสวยเช่นกันถูกไหมฮะ ไม่งั้นคงจะไม่มีแบบทุ่งทานตะวันที่แบบคนไปถ่ายรูปกัน คืออย่างนี้ครับ ในความเป็นจริงเนี่ยดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยล้วนมีความสวยงามในแบบฉบับของมันเองครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลิลลี่กุหลาบ หรือดอกไม้ชนิดต่างๆครับ ซึ่งไม่ว่าผมหรือคุณเองเนี่ยครับ ก็คงจะไม่สามารถที่จะตัดสินได้ใช่ไหมครับว่าดอกไหนเนี่ยสวยมากกว่ากัน และถึงแม้นะครับว่าเราเนี่ยจะมองว่าดอกกุหลาบเนี่ยสวยมากเลยครับ แต่ความสวยของดอกกุหลาบนั้นเนี่ยครับ ก็ไม่เคยจะลดค่าความสวยของดอกลิลลี่ได้เลยครับ ซึ่งก็เช่นกันครับ ต่อให้คนอื่นเนี่ยจะเก่งหรือจะดีมากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถที่จะลบค่าความดีความเก่ง หรือความเป็นตัวของเราเองเนี่ยได้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงอย่าดูถูกตัวเอง จงอย่าเปรียบเทียบตัวเอง หรือด้อยค่าตัวเอง ให้รู้สึกแย่เลยครับ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยครับก็ต่างมีความงามที่แตกต่างกัน ซึ่งก็ไม่ต่างจากดอกไม้ที่มีแต่ละชนิดที่แตกต่างกัน มันก็มีความสวยแตกต่างกันเหมือนกันครับ แล้วมันจะดีแค่ไหนครับ ถ้าหากเราได้ไปเดินในสวนดอกไม้ที่มีหลากหลายพันธุ์ มีหลากหลายความสวยให้เราได้เสพนะครับ มันก็เหมือนกันครับ ถ้าหากโลกนี้เนี่ยครับ มีคนที่มีความเก่ง มีความสวยงามที่แตกต่างกันเนี่ยครับ มันก็จะทำให้โลกเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบในความสวยของมันนั่นเองครับ และจงจำไว้เสมอครับ ว่าความเก่งของแต่ละคน หรือความดีของแต่ละคนเนี่ยครับ มันไม่เคยลดทอนคุณค่าในตัวของคนอื่นได้เลยครับ ถึงต่อจะให้ใครเนี่ยเก่งหรือสวยยังไงก็ตามแต่ครับ คุณก็สามารถเก่งและสวยในแบบฉบับของคุณได้เช่นกันครับ และข้อที่สองครับ ให้จำไว้เสมอว่าผู้คนเนี่ยมักจะนำเสนอตัวเองในเวอร์ชันที่สวยงามที่สุดบนโลกโซเชียลมีเดียครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างมากมายครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยได้แบ่งปันช่วงเวลาและแง่มุมที่ดีที่สุดในชีวิตของเรากับคนทั้งโลกใบนี้ครับ และก็ยังเป็นอีกหนทางหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยส่งความภาคภูมิใจของตัวเอง และเป็นอีกหนทางหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น สร้าง connection กับผู้อื่นได้ครับ และก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ หากเราเนี่ยจะแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาที่ดีที่สุด แง่มุมที่ดีที่สุดของชีวิตเราเนี่ยครับ ลงบนโซเชียลมีเดียนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญที่จำเป็นจะต้องนึกไว้เสมอนะครับ ว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเพียงแค่ด้านหน้าต่างเล็กๆ ของชีวิตใครบางคนเท่านั้นครับ และแน่นอนว่ามันไม่ใช่การนำเสนอเรื่องราวที่แม่นยำที่สุดทุกมุมมองของความเป็นจริง ซึ่งผมหมายถึงว่า คนเราเนี่ยครับ ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ทั้งหมดในเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนที่เราเห็นบนสื่อบนโซเชียลมีเดียบนโลกโซเชียลต่างๆนะครับเราไม่มีทางรับรู้ถึงความยากลำบากของชีวิตและเส้นทางในการใช้ชีวิตของแต่ละคนเพราะหลายครั้งนะครับเราเห็นภาพความสำเร็จของผู้คนในบนโลกโซเชียลมีเดียนะครับที่เขาแชร์มาเนี่ยเราไม่มีทางเข้าถึงได้เลยครับว่าเขาเนี่ยมีความยากลำบากขนาดไหนมีความเหนื่อยขนาดไหนต้องทุ่มเทมากแค่ไหนซึ่งทุกคนครับก็ล้วนที่จะมีปัญหาเป็นของตัวเองมีอุปสรรคยากง่าย มีความท้าทายที่ต้องฝ่าฟันในแบบของตัวเองครับ ดังนั้นอย่าพยายามเปรียบเทียบชีวิตเบื้องหลังของคุณกับชีวิตเบื้องหลังของคนอื่นจงโฟกัสตัวของเราเองดีกว่าครับเพราะยังไงก็ตามแต่ครับหากถ้าเราเนี่ยคอยที่จะเปรียบเทียบอยู่ตลอดเนี่ยครับมันก็มีคำกล่าวหนึ่งเหมือนกันครับที่เขาบอกว่าสนามหญ้าของเพื่อนข้างบ้านเนี่ยครับมักจะดูสดใสเขียวขจีมากกว่าสนามหญ้าของบ้านเราเสมอครับซึ่งก็เหมือนกับโลกโซเชียลสมัยนี้ครับต่อให้เรามองออกไปยังไงครับมันมักจะมีคนที่ดีกว่าเราเสมอครับเป็นเรื่องปกติมากๆครับแทนที่เราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาครับให้เราเนี่ยไปโฟกัสกับการเป็น best version ของตัวเราเองครับแล้วก็พยายามเป็น better version อยู่เรื่อยๆครับรักตัวเองในแบบที่คุณเป็นแบ่งปันความสุขและช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณบนโลกโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเชื่อมต่อกับผู้อื่นครับและหากตอนนี้ครับถ้าคุณกำลังทำงานหนักด้วยความเพียรพยายามของคุณนะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ยได้เติบโตไปสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเราเองนะครับผมก็ขอให้คุณเนี่ยแค่เปรียบเทียบตัวเองกับตัวคุณเองในเมื่อวานก็พอครับเพราะนี่น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดครับที่เราจะสามารถรับรู้ถึงความก้าวหน้าของตัวเราเองได้ครับโฟกัสแต่เรื่องดีๆในชีวิตของตัวเองครับเพราะความสุขและความสมหวังของคุณครับมันจะเกิดขึ้นจากตัวคุณเองครับไม่ได้เกิดขึ้นจากโซเชียลมีเดียหรือสิ่งที่คนอื่นมีครับและข้อที่สามครับให้คุณเนี่ยครับลองมองหา role model ดีๆครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเองครับซึ่งหากคุณเนี่ยครับกำลังอยู่ในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นนะครับหลายครั้งเวลาที่เรามองโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยครับเราไปเปรียบเทียบกับคนที่ดีกว่าเนี่ยเรามักรู้สึกโอ้โหแย่กับตัวเองไปใหญ่นะครับไหนๆเราจะแบบเปรียบเทียบละเราจะมองละให้เราลองมองหาคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีมีคุณสมบัติคุณลักษณะที่คุณอยากจะมีคุณอยากจะเป็นครับซึ่งถ้ามองในมุมที่เป็นบวกกับเรานะครับมันก็จะดีซะอีกครับเราสามารถมองเห็นอนาคตอย่างเป็นรูปธรรมได้ครับเราสามารถมองเห็นถึงความสำเร็จของคนอื่นที่เราอยากจะให้มีกับตัวเราที่เรามองเขาเป็น role model ของเราครับซึ่งถ้าหากเป้าหมายของเรานะครับหรือการเดินทางของเราเนี่ยเราชัดเจนมากๆเลยว่าเราเนี่ยต้องการที่จะไปที่ไหนจะยิ่งทำให้เราเนี่ยไม่หลงทางระหว่างการเดินทางแน่นอนครับซึ่งก็เหมือนกับการมี role model ที่เป็นของตัวเองนั่นเองครับซึ่งในที่นี้ครับก็ต้องยอมรับครับว่าการมีโลกโซเชียลเนี่ยครับมันทำให้เราเนี่ยมองเห็นถึงเป้าหมายมองเห็นถึงอนาคตที่เราอยากจะได้เนี่ยได้ชัดเจนและง่ายขึ้นและเห็นภาพมากขึ้นนั่นเองครับเช่นหากถ้าวันนี้นะครับผมอาจจะอยากมีหุ่นหล่อๆเท่ๆนะครับผมก็อาจจะหาบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นอ่า <laughs> พูดไปก็จะแอบเขินนะ อย่างผมเนี่ยครับผมชอบกัปตันอเมริกาครับ ก็อาจจะมีเขาเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ เราก็อาจจะได้แบบไปแบบค้นหาไป search หาเลยครับ ว่าเขาเนี่ยมีวิธีการออกกำลังกายยังไง มีลักษณะการกินยังไง มีไลฟ์สไตล์ยังไง นี่ก็เป็นข้อดีของโลกโซเชียลเหมือนกันครับ ก็คือเรามองเขาเป็น role model เราไม่ได้คิดที่จะเปรียบเทียบเพื่อที่จะให้เรารู้สึกแย่ครับ แต่เรามองเขาเป็นแรงบันดาลใจเป็นเป้าหมายชีวิตของเรา เพื่อที่ให้เราเนี่ยได้ก้าวไปถึงในแบบที่เขาเป็นเหมือนกัน เอ่อ หรืออาจจะเข้าไปใกล้ในแบบที่เขาเป็น แต่สุดท้ายแล้วครับ ถึงมันจะไม่ได้เป็นแบบเป๊ะๆแบบนั้นครับ แต่เราก็ต่างมีความสวยงาม ความแข็งแรงในแบบของเรานั่นเองครับ ซึ่งในส่วนตัวของผมเองเนี่ยครับเราก็สามารถใช้ตัวอย่างของพวกเขาเนี่ยครับเป็นแนวทางเป็นมุมมองในการใช้ชีวิต เป็นมุมมองเชิงบวก และความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยครับก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยครับได้ก้าวเดินสู่การเติบโตในแบบที่เราอยากจะเป็นได้ด้วยครับ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ การมีแบบอย่างที่ดีสามารถช่วยเปลี่ยนแปลง ช่วยทำให้เราเนี่ยครับกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดที่เราเคยเป็นมา และช่วยทำให้เราเนี่ยครับสร้างการกระทำเชิงบวกต่อโลกและต่อตัวเราเอง รวมถึงคนรอบตัวของเราด้วยครับจงหาบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่คุณชื่นชมครับ และใช้พวกเขาครับให้เป็นแรงบันดาลใจ และนำคุณไปสู่ความสำเร็จและการเติบโตที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ เราทุกคนต่างมีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะในแบบของเราครับ และเราสามารถที่จะเรียนรู้และเห็นคุณค่าในตัวเอง และเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้ เหมือนกับดอกไม้ที่ไม่เคยคิดจะแข่งขันกับใครครับ มันต่างโฟกัสกับตัวมันเอง และผลิบานอย่างเต็มที่ในเวลาที่เหมาะสมก็แค่เท่านั้นเองครับแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป โชคดีปีใหม่ สวัสดีครับ